เลยเริ่มเลย
ไอ้ใหญ่มากนี่
โอ้ยใหญ่มากใหญ่มากคอนเทนต์หน่อยจำได้
คอนเทนต์อะไรล่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Bearhug แฮ
มัน
มาขอ
มันจะมีหมี
ว่ามันมีเอฟเฟกต์ระเบิดข้างหลัง
อ๋ออ๋อ
เอ้ยคือใช่เลยนะ
ให้เราขยับตัวเยอะๆเลยเดี๋ยวทีมงานใส่เอฟเฟกต์ระเบิดให้
โอเคเอาอะไร
เนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย โอ้โห มาขอนแก่นนะคะไม่มาบ้านอูจุนไม่ได้นะคะเพราะอูจุนเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่น
จริงเหรอ
สัตว์บ้านแกเยอะมากทุกคนบอกว่าอยากมาเห็นว่าข้างในอ่ะมีกี่ตัวมีอะไรบ้าง
ครับ ได้เลยเดี๋ยวพาไปอัปเดต
โอ
โอ้
โอ้
คุณจำได้ไหมว่าคุณมีอะไรบ้าง
จำได้ครับจำได้
เฮ้ย
อันนี้งูเห่าครับ
อันนี้ของจริงมาครับ
โหโห
แล้วถ้าเกิดออกมาคือกัดไหม
เฮ้ยทำไมมันโยกขึ้นโยกลง
เขาหายใจอะครับ
เฮ้ยวิธีการหนีงูทำไงถ้างูมันหลุดออกมาอูจุน
อ๋อมันจะมีที่จับผมจะทำเป็น DIY เป็นห่วงไว้ได้แล้วนี่ก็เป็นแค่ห่วงนี่แหละครับ
โอ้
โห
ไม้กางเขน
อ๋อก็คือประมาณหนึ่ง
นี่ครับแล้วก็ห่วงแล้วก็คล้องแล้วก็ดึงด้านล่างก็จะ
อยากโชว์ไหมของจุน
ฮะ
นี่อูจุนไม่ใช่โจโฉนะ
เออ
เฮ้ย
มาแล้วไอ้ชั่ว
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตื่นแล้วหนูตื่นแล้ว
เขาก็แผ่แม่เบี้ย
เขาไม่ได้ friendly มันก็คืองูเห่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยฟี่เลยถ้าเราเป่าปี่เขาจะโยกหัวป่ะ
ไม่น่า ไอ้ตัวนี้จับมาหลังสตู
จับมาเองเหรอ
มันอยู่ในห้องน้ำตอนแรกผมจะไปปล่อยแต่คิดไปคิดมามันก็อาจจะเป็นอันตรายกับคนแล้วผมรู้สึกว่าผมอยากเลี้ยงก็เลยเลี้ยงเลยครับ
เนี่ยมองกล้องไปจ่อเนี่ย
เห็นไหมผมอยู่ใกล้มือเขาไม่ฉกกันว่าเขาโฟกัสอะไรสักอย่างหนึ่งอะตอนเนี้ย
เขาใส่ตาสั้นหรือเปล่า
เหรอ
เหมือนเขาโฟกัสกล้องมั้งครับ เนี่ยเขาไม่ฉก
อุ้ยเหี้ย
อุ่น
อืม
อะไร
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยตก
อะไร
แกได้ยิ้ม
ก็จะยิ้มยิ้มให้ด้วยนะ
อืม
จะยิ้มสวยว้าว
อ๋อ
มีกบไหมคะ
นี่
มีกบไหม
การชอบกบเหรอ
เออ
เกลียดมากอันนี้น่ารัก
อุ้ยมันอ้วนเหมือนกันนะ
ทำไมตัวเหนียวอ่ะน้องตัวเหนียว
ลงไปแช่ในน้ำครับอากาศร้อนปุ๊บเขาจะลงไปแช่ไปหดอยู่ในนี้ครับ
อืม
น้ำบึ้งไอ้นั่นเนี่ยเอ้ยเอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
แมลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมีแมลงป่องอยู่ตรงนี้
มาไงอ่ะ
เอ้ยอันนี้ไม่ได้เตรียมไว้
เพิ่งมาเมื่อกี้เลย
อันนี้ ผมงง
อาจารย์
อ๋อนี่ไงมันออกมาจากทางนี้หรือเปล่า
จากอา
เออใช่
อ๋
อืม
ชัดเลย
อ
อันนี้เป็นบึ้งสายบึ้งสีน้ำเงินเป็นบึ้งของประเทศไทยครับเจอได้ตามธรรมชาติประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้จะเป็นปลาไหลเผือก
อืม
โอ้โหปลาไหลยังเลี้ยง
อืม
เขาหายากใช่ไหม
ใช่ครับมันเป็นปลาไหลที่ต้องไปซื้อแบบโชคดีตามตลาดนัดนานๆนานๆทีมันจะมีปลาไหลบ้านเราที่เป็นสีเผือกอย่างเงี้ยครับ
อืมจับได้ด้วย
อัน นี้งูน้ำ แต่เขาจะอยู่ในน้ำแบบเหมือนปลาเลยครับลำตัวเขาจะไม่เป็นกลมๆฮะเขาจะเป็นแบบเหลี่ยมๆเห็นไหมครับเวลาตกใจเขาจะแข็งตัวเหมือนแบบเหมือนท่อนไม้แล้วเขาจะนิ่งกุ๊กเลยนี่ก็งูหัวกะโหลกครับเป็นงูน้ำ
อะไรว่ายผ่านนี่เอาหมดนะ
พี่ก๊อตเขาโดนกัดไปแล้วดอกหนึ่ง
อืม
เขาโดนกัดไปกี่ปีแล้วคะ
โดนไปไม่นานมา
ยังไม่มี
มี
อันนี้ตัวเล็ก
เฮ้ยน่ารัก อย่าอย่า อย่าอย่า
รูปน้องหน่อยรูปน้อง
อย่าอย่าหยิบอย่าหยิบอย่าหยิบ
มาจบเร็วมาจบ
ลองลูบๆดูก็ได้ครับตัวใหญ่ได้กว่านี้ประมาณ7 เท่า
เฮ้ยมันจึ๋มอ่ะ
นี่ตัวเล็กอยู่เลย
เท่าเลยเหรอ
ใช่ครับพาไปดูตัวใหญ่
มี7 เท่าเลยเหรอ
กบบ้านเรานี่แหละที่แบบ ใหญ่บัลลักทักเลยผมเลี้ยงตั้งแต่ตัวแค่ตึงนึงอ่ะทีมงานก็เลี้ยงไปเรื่อยๆผมมาดูทีนึงตัวเท่านี้
โอ้ นะครับ
การต้อง break limit หน่อยนะ
เบรกเฮียอะไรมาเที่ยวสตูอยู่จูนไม่เกี่ยว
อันนี้เหรอ อันนี้จะเป็นกิ้งก่า อันนี้ลูกมา
อืมอืม
แล้วมัน
ยิ้มยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ฉันมีมาเฟียไว้นะเว้ย
ซากล้าจับไหมซาลองไหมตัวนี้ไม่ดุเลยนะครับชื่อ bearded dragon คนนิยมเลี้ยงเพื่อเอาแบบ
อ่ะจับไปเลยจับไปเลย
จริงเหรอ
ตามซอยจุ้มึงยังกินได้เลยตาม
ลองรูปดูก็ได้ครับเปิดประสบการณ์ มันก็เป็นสปีชีส์เขาอ่ะเขาไม่ได้อยากเกิดมาเป็นผิวอย่างนี้หรอกผมว่าตัดพอ
ใช่หนังอะไร
ตัดพอให้ไงน่าสงสารไม่เป็นไรนะลูกอ่ะ
แกพูดอย่างนี้ฉันกล้าลูกเลย
นี่ไงนี่ไง
ไอ้เหี้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
เออเลย
ไอ้เหี้ยใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่มากใหญ่มาก
นี่ ผมไม่รู้ว่าผมจะจับเขาทัน
เฮ้ย
คอนเทนต์หน่อยจำหน่อย
คอนเทนต์อะไรล่ะ
ไม่มี วิ่งเร็วมาก
แกถ้าเมื่อไหร่พูดถึงกบนะเดี๋ยวมี flashback
เหี้ยอะไรอ่ะ
นี่เป็นหมาน้ำครับเป็น
มาน้ำเฮ้ย
เฮ้ย
ไอสล็อตไอสล็อตอะที่หน้าตา
อ๋อโปเกมอนตัวสีฟ้า
จะ ใช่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 
เขาเป็นปลาหรือเขาเป็น
น้องชอบดมแบบ
กิ้งก่า
อยู่ต่างประเทศดูเขาเหมือนเป็นเหมือนเจอเหมือนปูนาทั่วไปเลยอะเยอะมากเลยอะ
อุ้ยเขาลื่นมากเลยอ่ะเอาไปทำ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดีนะครับผมว่า แปลกดี
เนาะเป็นจะเป็นกิ้งก่าก็ไม่เชิง
อันนี้จะเป็น sugar glider กลิ่นฉี่เขาจะแรงมากครับต้องล้างเช้าเย็นเช้าเย็น
อุ้ย ทำไมตาเขาโตอย่างเงี้ย
นี่ตรงนี้ก็มีอยู่เป็นฝูงเลย
อืม
อุ้ย
คนที่ซานชอบอันนั้นโคตรฮาเลยเขาเอามาขอซานทีนึงอะโอ้โหฮามาก
เอาไหม
ถ้าเอาแกเอากบไปล่ะ
ไม่เอา
เออ
นี่อุ้มได้ไหม
ได้ครับแต่ว่ามันต้องช้อนตูด
ลองตัว
ซานเคยอุ้มกระต่ายไหม
อย่าเลยเดี๋ยวตาย
ลองไหม
โอ้ย
โอ้ยโอเค
ได้ ต้องช้อนมันต้องช้อนตูดอย่างเงี้ยครับ
เรา ไปอุ้มแล้วเลย
กระต่ายเป็นอะไรไม่รู้อ่ะชอบแบบเสียวตูดอ่ะ
เหรอ
คือแบบถ้าเกิดแบบไม่มีอะไรที่ตูดเขาจะแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือนหวาดเสียวมากใช่แต่ถ้าช้อนตูดเขาก็จะโอเค
จริงเหรอ เฮ้ยนุ่มมากเลยอะ
นี่กระต่ายเลยนะมาเฟียครับมาเฟียพูดยังไงพูดว่าพ่อครับเวลาเขาพูดพ่อครับตัวอื่นจะได้กินขนมไอเนี่ยวิ่งมาแล้วดีเขาว่าพ่อครับวิ่งมา
อืม
อ๋อ
แล้วรอกินขนมแล้ว มาเฟียครับพูดดีๆก่อนลูก
เออ
อะไร
เอ้
อะไรนะเอ้ย
ย
ไอ้มาเฟียกินหนมเขาจะกินหนม กินเอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ I love you ว้าย
อืม อืม
โอ้ ย
กินหนอโอ้
แต่ก็ยังตอบสนองโอ้
โอ
โอ้
้
อยากกินหนมกินนมแล้วครับลูกสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับป๊าป๊าก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมีสติแล้วมีสติแล้วยอมพันฟ้ามานี่ลูกพันมาหาป๊าป๊าหน่อยลูก
ย
พันมาหาป๊าเร็ว
เฮ้ยเขารู้เรื่องอ่ะ
พันฟ้ามาหาป๊าป๊าเร็วไอ้ตัวเนี้ยผมอยู่กับเขาที่คอนโดตอนอยู่กรุงเทพแบบประจำจนเหมือนคุยกันรู้เรื่องเลยอะพันมาเร็วๆกระโดดมาเร็ว
เฮ้ย
เร็วมาดมนะเก่งมากเลยเดี๋ยวเข้ามา นี่
เฮ้
เข้ามา
ย
มันยืนขึ้นยืนขึ้นมา ยืนขึ้น
เฮ้ย
จุ๊บไหน
อื
นี่
ม
คนนี้น่ารักมาก
น่ารักมากโดนหมาตกแล้วห้องนี้นั่งกันกี่คนคะ
จริงๆคือผมอะทำ YouTube เริ่มจากศูนย์ไม่มีความรู้เลยครับทำสตูแค่แบบจินตนาการว่าอยากมีแบบไหนยังไงมีกระจกมีแบบออฟฟิศข้างบนเป็น loft อะไรแบบนี้ครับแต่พอทำงานจริงปั๊บมันต้องมีหลายฝ่ายมากแล้วตอนนี้เราขยายไม่ได้เพราะว่า
ไม่มีที่แล้ว
ใช่ครับผมอยากรับพนักงานตัดต่อมาเพิ่มสัก3 คน
โอ้ตอนนี้กี่คนละตอนนี้กี่คน
อืม
จริงๆผมตัดเองนะตอนว่า
ฮะ
แบบเล่าเรื่องทุกคลิปเลยการ
แล้วทุกวันนี้ยังตัดเองเหรอ
ผมตัดทุกคลิปที่เห็นตรงในช่องประมาณ 4-5 ปีที่ผ่านมาทุกคลิปอะไม่เคยแบบ
เอ้า
อืม
มีใครตัดเลยผมกำคัด
แล้วที่นั่งอยู่อะคะทั้งหมด
อันนี้จะใส่ sound effect ให้ผมแค่เอามาเป็นผู้ช่วยแล้วก็มี ใส่ซับอีโมจิแต่เล่าเรื่องขยี้ผมจะตัดเองหมดเลย
ถึงวันนี้ก็ทำเองอยู่อุ้ยแล้วตอนที่ไปถ่ายละครทำซีรีส์อย่างเงี้ยโอ้เวลาไหนไปทำอะ
ใช่ เหนื่อยมาก เอาโน้ตบุ๊กไปทำที่กรุงเทพหลังเสร็จงานนะครับก็เอาไปด้วย
หรอ โอ้ แล้วครีเอทีฟอะ
คิดเองหมดเลย
โอ
โอ
จริงๆ
้
้
เราเริ่มมาเองจากศูนย์จริงๆครับแล้วเราฝึกคิดเราฝึกวิเคราะห์ต่างๆนานาแบบดูคนดูว่าเขาต้องการอะไรอ่านความคิดคนมาเยอะจนแบบเหมือนเราตกผลึกแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ดีนะพยายามหาคนมาช่วยผมแต่พอผมจะหาปั๊บมันก็ไม่มีที่ทำงานครับตอนนี้มันก็เลยต้องรีบขยายทั้งด้านหน้าแล้วข้างๆ
อืม บอกว่า3 คนพอดีเลยนะพี่
พอดีเลยนะ
อ๋อ
เออว่ะมีทีม3 คนพอดีเลย
นี่
มึงนั่งกับไก่ได้ไหมอ่ะ
เออ
นั่งกับไก่แล้วก็ทำงานกับงูเห่า
นั่งกัน
ตัดอยู่ก็จะมีงูเลื้อยผ่านขา
อ๋อ
ต่อไปเป็นพี่เบิ้มนะคะพี่เบิ้มของอูจุนชื่ออะไรคะ
ชื่อกังฟูชื่ออีสานว่าบักเฟือง เฮ้ยบักฟ้าปูคือดิกังฟูทำไมเขาซีสุดท้ายอ่ะ กังฟูหล่อสุดไม่ใช่เหรอผมแปล
เฮ้ยแปลได้ด้วยเหรอแปลได้ด้วย
เดี๋ยวก็ออกไปไล่กันเลยนะอยากออกมาแล้วอยากออกมาแล้วไอ้นี่อ่ะ
เฮ้ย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 
อยากออกมาพังงานแล้วเตรียมตัว
ลูก เตรียมตัว จะโดนเขมือบแล้ว
ไม่กัดเลยใช่ไหม
อืม
ดม
อุ้ย
หาป๊าก่อนดมแล้วดมแล้วหาป๊าไม่เจอหาแล้วใช่ไหมใช่ไหมใช่แล้วเจอ
โอ้
แต่เขาก็น่ารักนะครับเขาฉลาดแบบจำเดินตามนะเวลาไปที่สาธารณะ
ครับ
70 โลเลยเหรอ
ขอมาเกาะซานได้ไหมขอให้มาแบบกระโดดกอดเหมือนกอด
ได้ครับ มาน้องฟูมานุ่มมา
โอ
นะครับ
โอ้้ย
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
เล่นเวทเล่นเวท
แล้วหนูทิ้งตัวแล้วประเด็นคือหนูทิ้งตัวหนูทิ้งตัวทำไมหนูอย่าที่ผมมันหนักให้ผมปล่อยนี่คือไหลลงไปเลย
ดูหน้าดูหน้า
น้องไหลอ่ะ
ไหลลงไปว้าวมาเร็วขอมือเร็วมาขอมือโชว์เขาหน่อยตัวใหญ่ก็ได้อยู่ขอมือครับผม ฟูครับขอมือครับโอเคเก่งมากครับผม ขอมือลูกขอมือ
เฮ้
เอ้ย
ไอ้นี่นะลูกนั่งลงไอ้นี่นั่งลง
ย
นั่งลงครับนั่งค่ะนั่งนั่งลงนั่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 งลง
เอ้
เอาหมอบลงหมอบลงมาหมอบลงอ้าวตายแล้วหมอบลงมา
ย
แล้วทำไมตัวนั้นไปแล้วล่ะ เอาไปแล้ว
เออ
ขี้กลัวครับ
อืม
แล้ว
เสียงดังก็กลัวเข้าแล้ว
ไม่ได้
แกห้องนี้เย็นมากเลย
โอ้โห
ห้องเย็น
เย็นกว่าห้องตัดต่อแกอีกอะ
ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาจะมีแอร์สองด้านนะเนี่ยแต่ต้องเปิดให้เขา24
เออ อืม
นี่ต้อง
ชั่วโมง
อื
ใช่ครับต้องปิดอันนั้นเปิดอันนี้
ม อืม
เดี๋ยวนี้ปิดอันนั้น
โอ้ยอย่างงี้
เลี้ยงดีมาก
รักอย่างเดียวเลี้ยงไม่ได้นะต้องมีเงินด้วยนะเลี้ยงแบบอย่างเงี้ย
ค่าไฟเท่าไหร่ดีวะ
เกือบ20,000เพราะว่ามันมีคอม
โอ้
นั้นด้วยอ่ะแต่ 20,000 นี่คือช่วยกันประหยัดแล้วนะครับ
โอ้นิ่ง นิ่งแล้วนิ่งนิ่งนิ่ง
อืม
เรารูปแล้วนิ่งอ้อนนะเนี่ยอ้อน
อ๋อใช่อ๋อถ้าเกิดอ้อนใช่ไหมครับอ่ะอ้อนมาป๊าเร็วเขาจะทิ้งตัวเขาจะเอาหัวมาเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอ็นอ้อนเดี๋ยวเขาจะทิ้งตัวแล้วสักพักหนึ่งนี่ทิ้งแล้วทิ้งแล้วทิ้งแล้ว
อืม
อันนี้ยังไม่ทิ้งเท่าไหร่
มาหาฟ้าโหน่ารักว่ะ เฮ้ยมีตัวหนึ่ง น้องคนนี้โหดมากตัวเล็กแต่ใจใหญ่
เนี่ย
พี่เมย์อย่าปล่อยนะ
เฮ้ย
ลองโดน
โอ้โหโอ้โห้
โอ
โอ้ยยาวๆ
เวลาเราซื้อมาเราเลือก
โหดมาก
ออกมา
นิสัยไม่ได้ฮะ
ไม่ได้ครับ
มันเพิ่งมารู้ตอนโตอ่ะ
ใช่แล้วเวลาผมอุ้มไปที่สาธารณะคนจะชอบคิดว่าปอมน่ารักบางทีจะเดินมาไม่ได้บอกเราแล้วแบบมาลูบหัวมันก็จะง่ำเลยอ่ะ
อ่า โอ
โอ้
้
แต่ส่วนใหญ่อ่ะปอมเขาไม่แง้มหรอก
ยกเว้นตัวนี้
มันจะมีส่วนน้อยครับ ปล่อยเลย
เอ้ย
เฮ้ย
ไหนไหนกล้าอีกทีดิอีกทีดิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้
ใช่ไหม
เจ็บนะ
ไม่ล้มอ่ะ
ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยออกตัวล้อฟรีด้วยเมื่อกี้นิบเลย เป็นไรไหมครับเนี่ย
ไม่มีแผลแล้วบวมด้วย
ขี้มัน
2 ปีที่แล้วมันเจอกบมันถีบเราเลย
เนาะ
มันถีบเราเลยกระเด็นเลย มันทำทุกอย่างมาแล้ว โอ๊ย ครับอูจุนอยากให้ฝากถึงคนที่รักสัตว์หรือว่าอยากเลี้ยงสัตว์เขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
โอ้เตรียมตัวเยอะเลยผมจะบอกเสมอว่าเวลาเด็กดูในช่องผมผมรู้ว่าเด็กดูเยอะมาก
เออ
ผมจะบอกว่ามีสัตว์เลี้ยงอ่ะเมื่อพร้อมก็คือพร้อมคือแบบมีเขาเรียกว่ามี
มีเงินมีเวลา
ใช่ครับมีเงินมีเวลาในการดูแลแล้วก็มีเวลาศึกษาสัตว์แต่ละชนิดมันต้องการการดูแลที่แตกต่างกันครับอ่ะผมยกตัวอย่างแล้วคนพูดตามผมเยอะมากในประเทศไทยผมเห็นอ่ะผมบอกว่าเขาอ่ะเป็นแค่ส่วนเล็กๆในชีวิตเราแต่เราเป็นแบบส่วน
เออ
ทั้งชีวิต
ทั้งหมดทั้งชีวิตของเขาผมพูดประโยคเนี้ยคนพูดต่อโคตรเยอะเลยมาจากผมนะ
อ๋อ เอาประโยคนี้มาจากอูจุนเหรอ
อ๋อ
ใช่ผมพูดแล้วคนพูด็ต่อเยอะมากคือผม
เย ด
อืม
เลี้ยงฟ้านๆตัวแรกผมรู้เลยว่าเวลาผมไปทำงานอ่ะก่อนผมจะออกไปผมมองเขาอ่ะคือเขามองผมด้วยแบบสายตาแบบจะไปไหนอยากไปด้วยแบบสุดๆเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผมเคยมอไซค์ขับมอไซค์แล้วเขาตกมอไซค์แล้วผมเห็นเขาแบบหมอบแบบแล้วเขาร้อง แล้วแบบคนแถวนั้นก็จะวิ่งมาช่วยเขาจะจับเขาเขาก็ร้อง ไม่ไปกับคนอื่นคนอีกคนนึงจะมาจับช่วยก็
เออ
ผมก็นึกว่าแบบเฮ้ยกระดูกหักหรือเปล่าผมรีบวิ่งไปพอเขาเห็นผมปุ๊บเขาคานหาผมเร็วมากแล้วเขาก็ไม่เป็นไรเลยไม่เจ็บเลยแต่เขาแค่ต้องการเราอะไรเงี้ยผมเลยเออใช่
โอ้
ผมเลยรู้สึกว่าแบบคือเขามีชีวิตจิตใจความคิดสูงมากก็เลยแบบถ้าเกิดจะเลี้ยงอ่ะมันน่าสงสารถ้าเกิดเราเลี้ยงแล้วผมเห็นหลายคนที่เลี้ยงแล้วปล่อยปละละเลยปล่อยไม่ให้ความรักน้องอาจจะมองว่าหมามันน่ารักแต่ว่าพอเลี้ยงจริงๆอ่ะมันจะมีเรื่องแบบน้องเขาป่วยต้องพาไปหาไปฉีดวัคซีน
ย อืม
ดูแลความสะอาดพาไปหยอดเห็บหมัดมันต้องดูแลเหมือนเลี้ยงลูกมันจะลำบากมาก
อืม
นี่เลี้ยงแมวแล้วสงสารตัวเอง มันไม่ต้องการเรา
เอ้ยถ้าเกิดใครยังไม่รู้จักอูจุนแต่รู้จักอยู่แล้วเขาดังกว่าเราเยอะ
อุ้ย
เดี๋ยวขอทิ้งช่องอูจุนไว้ตรงนี้นะคะไปติดตามได้นะคะคอนเทนต์อูจุนคือแบบทุ่มทุนจริงๆเห็นจากซากทุกอย่างที่อยู่ในบ้านของเขาอะคือยูทูบเบอร์ก็คือทั้งชีวิตของเขาเหมือนกันนะคะ
ขอบคุณนะครับ ก็
เยโด
บ๊ายบายไปติดตามกันนะครับบ๊ายบาย
ขอบคุณครับ
<laughs>
<laughs>